ชื่อดลพรวันจันทร์อายุจะห้าสิบเจ็ดแล้วจ้ะเกือบห้าสิบเจ็ดเอาหมูเป็นๆน่ะไปจ้างเขาทำแล้วเราก็กลับมาเลาะเองอะไรเองคือมันทำคือทำงานหนักอ่ะมันกลับมาถึงบ้านแล้วมันปวดแล้วเหนื่อยตัวปวดแบบเหมือนคนเป็นไข้อ่อนๆอ่ะกลับมาก็กินข้าวแล้วก็บางทีก็กินยาพาราแล้วก็นอนก็ปวดเหมือนเหมือนเหมือนเราใช้ขวานใช้มีดมากอะไรอย่างนั้นน่ะตรวจที่โรงพยาบาลรวมแพทย์
ครับ
หมอก็บอกไม่เป็นไรเขาก็ไป ค่ายจิรประวัติก็ไม่บอกไม่เป็นอะไร บอกปกติกล้ามเนื้ออักเสบก็ให้ยามากินไปหมออมฤตตรวจเขาก็จับคำอะไรนะนะก็บอกไม่เป็นไปลพบุรีอีกไปลพบุรีทั้งปากมดลูกทั้งเต้านมหมอก็บอกไม่เป็นไรก็ไปศรีสวรรค์อีกไปเข้าอะไรที่เขาบีบนมมาเครื่องอะไรอ่ะหมอก็บอกไม่เป็นเขาก็ฉายดูเหมือนในโทรทัศน์เราเนี่ยบอกไม่เป็นไม่เป็นเออไม่เป็นกูก็ไม่เป็นไรแล้ววะ ทีนี้ก็ทำงานเรื่อยมันต้องเข้าจนนี่เราก็เอามือจับมันก็หายนะเหมือนมันมีตัวขึ้นมาตอดเราอะมันก็หายนี่มันนั่นนะครับมันก็ทนไม่ไหวอะเนาะมันปวดแล้วอะมันเริ่มแดงแล้วอะ
สุดท้ายก็เป็นเป็น
เอาเอาเข็มก็ทิ่มมึงไปอะนะเขาไปตรวจคนแรกก็ไม่รู้ตรวจอีกหนนึงหมอก็บอกเป็นเนื้อร้ายเขาก็ให้ผ่าดวงผอยเลยนึกว่าตายแล้วไม่ได้อยู่กันแล้ววะพอรู้ได้
อ่าอ่า
สี่วัน สี่วันก็หยุดขายของไม่มีกระจิกกระใจแล้วทำไม่ทำแล้วกลับมาบ้านได้ไม่ถึงสิบวันได้ป่ะไม่รู้นะหมอก็ให้ไป ไปให้คีโมเขาบอกให้ให้หกเข็ม แต่ไปไม่ไหวแล้วได้แค่สามเข็ม โอ้มันใจจะขาดอ่ะมันแพ้เนาะ แล้วก็ กินอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วเจียนหมดเหม็นหมดเลยบ้านช่องนี่อยู่ก็ไม่ได้เลยอะ เวียนหัวจะอาเจียนไม่รู้สารพัดอะทุกอย่างอะเหมือนเหมือนเขาเอายาฉีดตัวฉีดเราอะเหลืองออกเหลืองไงเหลืองแบบ เหลืองมันคนจะตายอะแหละแย่เลยอะหมอก็บอก ป้าต้องให้เริ่มต้นใหม่ บอกอู้ไม่เอาแล้วเริ่มต้นใหม่ตายเป็นตายแล้วหมอเข็มที่เราให้ไปแล้วมันก็ไม่มีผลแล้วอะหมอบอกต้องก็ต้องให้หกเข็มอีก ก็เลยไม่ไป ทำไงเนาะ ก็ไม่รู้ทำไงอะทำใจก็มาเนี่ยมาไอ้ที่เอามาโฮมาให้กินอะมันก็ดีนะดีมีแรงมีอะไรสงสัยแค่สามซองนะเช้ากลางวันเย็นนั่นน่ะนั่นแหละเลยความอยากหายอะไรเนาะอยากมีแรงอ่ะเนี่ยไม่ถึงสิบวันนะกินไม่ถึงสิบวันแล้วก็กินก็ออกไปคุยแต่เขานู่นคนนู้นคนนี้ได้เลยนะอ่าเขาก็ถามเขาก็บอกว่าเออมันดีว่ามันหายแล้วมั้งหน้ามันเดินได้ไปคุยแต่เขาได้แล้วหน้าบ้านดีผมก็ขึ้นนะผมก็เริ่มขึ้นแหละผมเริ่มขึ้นผิวมันก็เริ่มดีมาแบบก็คืนนะคืนมากว่าเก่าแหละคืนมากว่าเก่าเยอะเลยกินอาหารมันก็กินได้แต่กินไม่ได้มากอะกินนิดๆหน่อยๆทีแรกๆเลยนะเพราะว่าตอนที่แรกเรามันกินแล้วมันก็อาเจียนออกมาหมดเลยดีใจที่ก็คิดแล้วว่ามึงนอนหลับตื่นมานั้นว่าเออกูรอดไปอีกวันแล้ว
เริ่มต้นกินสาม
โอ้อยากฝากบอกว่าคนที่เขาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนป้าเนี่ยนะ บอกว่าให้ลองกินมะโฮดูเถอะกินเบต้ากลูแคนเนี่ย ดีนะป้าเนี่ยมีแรงมีอะไรได้ก็เพไอ้มะโฮนี่แหละกินเบต้ากลูแคนนี่เนี่ยอ่านหนังสือน่ะที่เอามาให้อ่านนะก็อ่านเออมันก็ดีนะ คนที่เขาเป็นอะไรที่ต่อมน้ำเหลืองอะไรตรงเนี้ยที่ในในหนังสืออันนั่นแหละนั่นแหละเออเขาคงหายเนาะอะไรเนาะก็เลยก็กินมาหลายกล่องอ่ะก็ดีขึ้นดีขึ้นนะก็อยากถ้าถ้าถ้าเขาเป็นนะนะถ้าเขารู้ว่ามีมะโฮนะให้เขาซื้อมากินเถอะดี จะได้หายเหมือนป้า <laughs> เอาจริงๆนะไม่ใช่แกล้งพูดนะมันมีแรง